เป็นในเกม Angry Bird เหมือนกันไอตัวหมูอ่ะหมูเขียวๆอ่ะ
เล่นะ
<laughs> ในในก็อย่ามาจี้ใจมันมากไป
ฉันก็ไม่อยากจริงจังหรอกเลยเนี่ย
ก็ประทับใจครั้งแรกก็
สวัสดีครับ
I'm, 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 I'm gonna make it hot, gonna make it till it drops, gonna take it to the top, I'm gonna, gonna make it, never gonna fake it.
ตอนนี้ที่ทีมงานให้ทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ครับผมไปซานต้า
ครับตอนนี้ทีมงาน ให้เราเล่นไออันเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะจีบจีบ
ไม่รู้อ่ะแต่เล่นแต่เด็กเหมือนกันนะ
เออเคยเล่นตอนเด็กๆที่จะแบบเปิดมาแบบอ่านทำไม <laughs> อย่างเงี้ยแบบแอร์ต้องอ่านแน่นอนแอร์อย่างเงี้ยพิมพ์เขียนอย่างเงี้ย
แต่ข้างในนี้มันเป็นอะไรนะ
คำถามจากแฟนคลับใช่ไหม
ใช่ครับจำความถามจากทางบ้าน
ใช่ครับ
โอเคครับเราก็จะมาลุ้นกัน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
หนึ่งสองสามสี่แซนต้าเลขอะไรก่อน
เอาเลขอะไร
เลขสองครับสามรอบ เก่งกว่ากัน
ใครอ้อนหรือใครงอนเก่งกว่ากันเอิร์ธงอนเก่งมากครับ
ไม่จริงอันนี้ขี้งอนเห็นท่าทรงเงี้ยขี้งอนมาก
อืม
เป็นแบบว่า
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
จริงๆ จริงๆเป็นผู้ชายขี้งอนมากมาก
ชอบงอนเรื่องอะไร
มากมากงอนเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ เขาก็แบบ
อืมตัวเองก็ไม่ได้ต่างเลย
อะไรต่างเออไม่ไม่ต้องวันนั้น
วันนั้น ก็คือแบบขับรถอยู่แล้วมันเหนื่อยก็เลยไม่ได้พูดอะไรด้วย
นั่นไงนั่นไง
แล้วเสร็จแล้วก็มามองหน้าแล้วก็แบบถามว่าเป็นอะไร
เป็นไรอ่ะ ก็ไม่ตอบอ่ะ
<laughs> ก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรก็มันแค่เหนื่อยใช่ไหมทุกคนมันก็แค่เหนื่อยอะ
ไม่แต่มันนอยมันแบบคนอยู่ด้วยมูดมันเสียฮัลโหล
Yeah, hello.
แล้วก็คือแบบไม่ได้เป็นไรเลยเป็นไร
เป็นพูดมาเป็นไร
<laughs> ให้เป็นไรอะ
บอกมา
ก็ไม่ได้เป็นอะไรอะแล้ววันนั้นก็คืองอนแล้วก็ไม่คุยกันยาวเลย
ไม่ชอบแบบคนขี้งอน
แล้วต้องง้อกันยังไงอะ
งอ งอกันยังไงอ่ะก็รอรอให้แบบอารมณ์มันดีขึ้น
เราลำดีขึ้นไม่ก็ไปเล่นเกม
อารมณ์ทั้งสองคนดีขึ้นเนาะ
ฉันไม่ง้อแกหรอก
ก็อย่างวันนั้นก็กลับไปถึงบ้านก็อารมณ์ดีเฉยก็เล่นเกม
ดีคนเดียวหรือเปล่า
เออ
เออเล่นเกมก็ดีขึ้นเอาแล้วใครอันนั้นอ้อนกว่ากันน่ะ
เออใครอ้อนเหมือนกันก็เอิร์ธอ้อนเก่งกว่าครับ
จริงเหรอ
อืม
จริงปะเนี่ย
อ่ะให้ตัวเองดีกว่า
เลขหนึ่งสองสามสี่เอิร์ธอยากได้เลขอะไร
เลขสองครับ
โอเคขอตามจำนวนวันเกิดแซนต้า
ถ้าเปรียบเทียบอีกฝ่ายเป็นตัวการ์ตูนจะเปรียบเทียบเป็นตัวไหนอ่ะเดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่แต่นึกเมาตัวหนึ่งเห็นหน้าเวลาเห็นหน้าก็ เหมือนเนี่ยเหมือน Angry Bird อ่ะ
อืม
ดูคิ้วน้องนี่เหมือน Angry Bird อะแบบมันเหมือนอีตัวแดงๆ ดีๆเอาไปเลยไม่ต้องเอากลับมาไม่กด restart อะ
<laughs> ก็คือไป นึกถึงเอิร์ธเป็น อืม
เซเลอร์มูนเซเลอร์มูน
เอาเลยเจอ เอาไว้เอาไว้
<laughs> เดือ
กาเอาไว้หนึ่ง
อย่างเงี้ย เฮ้ยตอนนั้นเหมือนนึกเหมือนนึกเหมือนตัวตัวการ์ตูนอะไรวะเอาที่มันใกล้เคียงกับที่เอิร์ธนึกเลยดีวะเป็นในเกม
อ่ะ
Angry Bird เหมือนกันไอตัวหมูอ่ะหมูเขียวๆอ่ะ
เล่นะ
<laughs> ในในทำหน้าอย่างงี้เงยหน้าขึ้น เออเนี่ยเหมือนเลยเนี่ย
ไม่เหมือน
เหลือหนึ่งสามสี่
เอาสี่ครับ
โอเคสี่ขอจำนวนวันเกิดของเอิร์ธ
โคตรแรงอ่ะ
เพลงอะไรที่ทำให้นึกถึงอีกคน จีจ๊ะครับช่วงนี้จีจ๊ะ
แล้วแต่ว่าช่วงนั้น <laughs>
ก็อย่ามาจีจ๊ะมันมากไป
ฉันก็ไม่อยากตีจ้างหรอกเลย
อันนี้ถึงเพลงอะไร เฮ้ยอย่าเงยหน้ามากขนจมูกออก
กำลังคิด
<laughs>
คิดยากอะจริงๆนะ
อันนี้เราข้ามไปเถอะ <laughs> คิดยากขนาดเนี้ย
ไม่ข้ามไม่ข้าม Stuck with You แหละเอาจริงก็คือแบบคิดถึง
อะไรนะ
นึกถึง
อะไรนะ
จิกหน้านะ
อีกทีหนึ่งอีก
ฟังแล้วคิดถึงไง
เออ
เล็กเล็กหนึ่งว่ายังไม่ได้เลือกครับ
อยากได้กี่ครั้งเจ็ด
ให้เลือกอะ ความประทับใจครั้งแรกที่ได้เจอกันครั้งแรกอุ้ยไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เอาดีๆเอาดีๆไปไปพูดไป
อ่าโอเค ก็รู้สึกว่า อืมลุก ดูดีฮะ
อืม
ก็หล่อดีครับดูน้องแบบเออดูดี แค่นั้นเลย
โอเค
ก็ภายนอกอาจจะเอาอะไรมากอะ
<laughs> ก็ประทับใจครั้งแรกประทับใจครั้งแรก ก็หน้าตาน่ารักดีเออ ก็เป็นผู้ชายที่หน้าตาน่ารักดี
โอเค
อย่าชมเยอะเดี๋ยว
บอกตัวเองบอกตัวเอง
<laughs> อ่าเมื่อกี้สองกับสี่งั้นเอาเหลือเลขหนึ่งอยากได้กี่ครั้ง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครั้งเลยเหรอ
สี่ห้า
อ่า หนึ่งมันมันเล่นยังไงนะหนึ่งสองอย่างงี้ป่ะหรือหนึ่ง
ใช่ ไม่
สอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
รู้สึกชื่นชมอะไรในตัวอีกฝ่าย ก็พูดเก่งครับเป็นคนที่แบบ <laughs> อยู่อยู่หน้ากล้องแล้วพูดเก่งแบบเออพูดเถอะ
ง่ายๆง่ายๆคือพูดมาก อ่าแล้วหลังกล้องอ่ะพูดไม่เก่ง
หลังกล้องพูดมาก
<laughs> โอเค
อยู่หน้ากล้องพูดเก่ง
ค่ะ
อืมไป
ขอบคุณ
ชอบอะไรในตัวอีกฝ่าย
ของเอิร์ธเหรอที่ชัดไม่ออกแต่ก็โอเครู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้ว happy ครับอยู่ด้วยแล้วมีความสุขดี
อ่าฮะ
เหลือสามครับ
กี่ครั้งดี
สามสามครั้งครับ มีวิธีให้กำลังใจอีกฝ่ายอย่างไรบ้างอะไร ถ้าแบบ fail fail น้อง fail อะไรเงี้ยก็จะมีบ้างน้องอะไรเดี๋ยวนี้เริ่มน้องแสดงว่า มันไม่ดีหรอก
ต่อไปเร็ว
ชอบให้กำลังใจคนอยู่แล้วส่วนใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเขา fail ฟังหันหน้ามองฟังฟังฟัง
ๆฟังอยู่ฟังอยู่ครับครับ
ไม่สนใจบอกเข้าไปปกติให้กำลังใจทุกครั้งใช่ไหมเวลาแบบเครียดเศร้าถูกไหมตอบเข้าไปตอบเข้าไปดีๆปกติเวลาเครียดอย่างเงี้ยก็จะมีรู้เริ่มรู้สึกได้ละ
ใช่ครับ เออก็
ถ้าแบบแปลกๆไปอ่ะก็จะเริ่มสัมผัสได้ก็จะเออเป็นไรนั่นนี่ก็จะถามแล้วเราก็จะแบบ
อืม
ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีก็พยายามตอบบอกน้องไป
แล้วสถานการณ์ก็จะเข้าสู่ลูปลูปก่อนหน้านี้ที่บอกว่างอนเก่ง <laughs> ก็คือเป็นอะไรก
ก็จะแบบ เป็นไรอ่ะ
็ไม่ได้เป็นอะไร เป็นไร แล้วก็นอย
แล้วก็แบบ
แล้วก็ต่างคนต่างนอยเฟดไปเลย
เคไม่บอก เคไม่บอกกูช่างแม่งช่างแม่ง
อ่ะ อ่ะ อันนี้คือให้กำลังใจ
ไม่บอกใช่ไหม
อันนี้คือให้กำลังใจเราให้กำลังใจเนาะ
ให้กำลังใจ เป็นเรื่องที่เครียดเข้าไปกว่าเดิม
เครียดเลยหนักเลย
เขาเปลี่ยนไงเราเปลี่ยนการที่เราเขาไม่ให้เขาเครียดคือให้เขาเลิกเครียดเรื่องนั้นมาเครียดเรื่องเราแทน
เออ <laughs> โอเค
เป็นสิ่งที่ดี
เออดีนะเก่ง
ดี
ก็ฟังก่อนว่าเครียดอะไร
เฮ้ยแต่เขาเป็นเป็นผู้ฟังที่ดีนะก็ดีดีกว่าที่คิด
อืม ก็ฟังไปงั้นแหละฟังไปงั้นแหละไม่ได้คิดอะไรหรอก <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็ฟังก่อนว่าเครียดเรื่องอะไรแล้วก็เราก็
อ่า
ให้คำปรึกษาให้แบบถูกจุดเอ
ให้ปรึกษาเออเลยดูแบบเวลาพูดนะแบบดูแลดูจริงจังเชื่อถือได้ช่วงเวลาเครียดๆนะ
อ อืมแต่เอาเวลาจริงๆก็แบบ
ดูเพิ่งมาได้ทำเป็น
ตอบตอบตอบไลน์มาทักไลน์มาเอาละเครียดทักมาเครียดว่ะ
ตอบเท
เออเครียดก็เครียดเล่นเกมก่อน
ๆเออแบบ อ๋อโอเคทุกครั้งที่แบบหายไปไม่ใช่แบบไปคิดใช่ป่ะโอเคได้
อยากอยากเล่นอยากอย่างล่าสุดติดเกมมากแล้วก็แบบเครียดสุ่มเกมไม่ได้สุ่มกาชาเกมไม่ได้ทำยังไงดีอ้าวให้ทำไงอ่ะให้ช่วยเติมไหมอะ
ไม่มีไร้สาระไร้สาระ ไม่เกี่ยว เติมเข้าไปใช่ต้องช่วยเติมไง ที่จะซื้อให้ดีให้ได้เลย เดี๋ยวเรายังติดหนี้ค้างหนี้กันอยู่
โอเคโอเคโอเค
ครับผมและเนี่ยนะครับทั้งหมดที่เราตอบไปอาจจะมีตกหล่นบ้างซ้ำบ้างงงงเบลอเบลอแต่ว่าเนี่ยทุกคำถามนี้ก็คือเป็นคำถามจากทางบ้านนะครับที่ถามกันเข้ามาขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ใช่ คำถามน่ารักมาก ขอบคุณครับ
โอ้ยอันนี้ดีถ้ามีพลังว้าไปที่ไหนก็ได้หนึ่งวันอยากไปที่ไหน มีตกหล่นมีเพิ่มเอาแล้ว
อยากว้าไปที่ไหน
เอาฉันไปด้วยขอไปที่ดีนะ
อืม เอิร์ธไปด้วยเหรอ
เกาะ เกาะชายผ้าเหลืองไหมนะ
อืม กูกูว่าไปบันละหนึ่ง เอิร์ธไปไหน
โอ้เนี่ยพอมันเพราะมันอยากกิเลสเยอะเกินไงแบบอยากไปหลายที่เกิน
อ่าอ่าไปอยากไปไหนบ้างอ่าไหนพูดไป
เออฉันรู้นะแกอยากไปไหนอ่ะฉันรู้นะ
พูดไปอยากไปไหนบ้าง
จริงเหรอเออแบบอยากตอนนี้นะหลับตาปุ๊บไปแบบญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ได้
อืม อืม
ว้าร์ปไปเลยแบบอยากไปอยากไปเที่ยว
อยากไป อยากไปบ้านเอิร์ธอ่ะ
เออ ไปทำอะไร อ๋อคราวที่แล้วยังไม่ได้ไปคราวที่แล้วยังไม่ได้ไปบ้านนี้คือบ้านเชียงใหม่หรือบ้านที่นี่
ฮะ ไปทำไม ไปเล่นเกมไง บ้านไหนก็ได้บ้านเอิร์ธไงเออบ้านไหนก็ได้
โอเค ดีฮะช่วงนี้แบบช่วงนี้ติดแต่บ้านโอเคโอเคครับอันนี้ละนี่ละโอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> กำลังหาคำถามตกหล่นอยู่
พี่เขาดีใจมากตอนมันเสร็จแล้วแบบเอ้ยเสร็จเลย
เย้เสร็จแล้วเว้ยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง
madan.fun ครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
มาดันมาดันบันเทิง